นี่คือทางไปคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะครับชื่อร้านลาวเวียงคาเฟ่ตอนนี้ผมอยู่บนถนนทางหลวงชนบทหมายเลข 4042 จากเสาไห้มุ่งหน้าไปอำเภอท่าเรือนะครับถ้าจะมาที่นี่ให้สังเกตซุ้มทางเข้าวัดตะเข้แบบนี้นะครับเลี้ยวเข้าซุ้มขับเข้ามาเลยครับขอให้อุ่นใจได้ว่าท่านไม่ได้หลงนะครับทางจะลัดเลาะวัดมาแบบนี้แหละถนนจะเป็นเลนเดียวไม่ได้วันเวนะครับรถสวนกันได้แถวนี้เป็นชุมชนลาวเวียงด้วยนะครับทางก็จะเล็กๆประมาณนี้แหละขับผ่านวัดตะเข้มาจนมาเจอวัดม่วงงามนะครับเลยมาอีกนิดนึงก็จะเจอร้านถ้ามาตามที่ผมบอกก็เดี๋ยวจะงงให้มาตาม GPS แล้วกันนะครับพิมพ์ชื่อร้านลาวเวียงคาเฟ่ขึ้นเลยครับเป็นคาเฟ่ติดริมแม่น้ำป่าสักเลยทุกคนสวยมากมีที่จอดรถหน้าร้านนะครับที่ร้านร่มรื่นเงียบสงบเข้ามาถึงก็จะสะดุดตาด้วยต้นกำปูต้นใหญ่ที่เราสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้ด้วยนะครับบรรยากาศดีจังที่นั่งริมน้ำตรงนี้ตอนช่วงเย็นๆจะสวยมากแล้วก็จะเต็มตลอดเลยส่วนด้านในจะเป็นห้องแอร์เย็นสบายเลยนะครับช่วงนี้เขาจะตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสปีใหม่นะครับมีซานตาคลอสโผล่มาด้วยนะครับเฮ้ยคือร้านแบบ feel ดีเลยอ่ะไม่เสียดายเลยที่ขับรถมาไกลนะครับส่วนอาหารก็จะมีเมนูเยอะมากนะครับมีทั้งพวกเมนูกับข้าวอาหารไทยอีสานอาหารจานเดียวก็มีนะครับมีพวกสปาเกตตี้ด้วยเป็นแนวแนวคาเฟ่แต่ราคาไม่แพงเลยแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่นี่เขาทำเองทุกอย่างนะครับมาเริ่มกันที่หมึกผัดไข่เค็มเริ่มจากผัดปลาหมึกหอมใหญ่กระเทียมให้หอมนะครับแล้วก็ใส่ซอสไข่เค็มที่ผสมไว้สังเกตว่าจะมีไข่เค็มเป็นชิ้นๆลงไปด้วยหมึกผัดไข่เค็มที่นี่จะไม่ได้เป็นครีมข้นมากนะครับแต่มันจะเคลือบไปกับปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆทุกชิ้นเลยหมึกผัดไข่เค็มราคา 150 บาทต่อมาเป็นกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาครับจับตาดูเคล็ดลับการผัดของที่นี่นะครับเขาจะตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยแล้วเวลาลงกะหล่ำเนี่ยเขาจะไฟลุกโชติช่วงแบบนี้เลยนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาที่ประรสค่อยๆหยอดลงไปที่ข้างกระทะมันจะหอมขึ้นมาเลยครับผัดแค่ให้ผักสลดก็ใช้ได้แล้วเมนูง่ายๆแต่ทำให้อร่อยยากนะครับเราไปกินที่อื่นเนี่ยอาจจะจานละเป็นร้อยนะครับเพราะข้าวฝีมือพ่อครัวแต่ว่าที่เนี่ย60 เท่านั้นครับรสชาติจะเค็มๆแล้วก็หวานกรอบจากกะหล่ำปลีเท่านั้นเลยเป็นเมนูที่ผมชอบสั่งเวลาไปกินตามร้านนะเพราะรู้สึกว่าแต่ละร้านเขาก็ทำไม่เหมือนกันดีนะครับต่อมาเป็นยำมะเขือยาวจานนี้จะประกอบด้วยไข่เป็ดต้มให้เป็นยางมะตูมจัดวางสวยๆนะครับมีมะเขือยาวเผาใส่น้ำยำลงไปโรยหอมแดงพริกชี้ฟ้าปิดท้ายด้วยกุ้งแห้งป่นอาหารที่นี่เขาจะออกไวนะครับอย่างยำมะเขือยาวเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีก็เสร็จแล้วเมนูนี้เหมือนไม่มีอะไรแต่อร่อยมากครับน้ำยำรสจัดแต่ได้มะเขือยาวกับไข่ต้มมาช่วยเบรกไม่ให้รสมันเข้มข้นเกินไปนะครับแล้วก็มะเขือยาวเผามันจะมีความนุ่มหอมกินกับน้ำยำและไข่ต้มเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีมากเลยจานนี้ราคา100 บาทนะครับเนี่ยครับราคา100 บาทถูกนะครับต่อมาเป็นเมนู signature ครับชื่อปลากระพงลาวเวียงที่ใครมาก็ต้องสั่งนะครับเป็นปลากระพงเคลือบแป้งเล็กน้อยทอดจนเหลืองกรอบแล้วก็จะมีน้ำยำที่มีส่วนผสมของน้ำมะนาวน้ำปลาพริกป่นหอมแดงตะไคร้ผักชีนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกเผาสูตรของทางร้านนะครับใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันเสิร์ฟใส่ถ้วยแยกไปน้ำยำจะมีรสชาติหวานนำตามด้วยเปรี้ยวหอมสมุนไพรอารมณ์คล้ายๆต้มยำแห้งเหมือนกันกินกับปลากระพงทอดตัวใหญ่นะครับอร่อยเข้ากันดีจานนี้380 บาทครับต่อมาเป็นเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่คือหมูกรอบของเขานะครับจะหั่นมาแบบชิ้นใหญ่มากเอาไปทอดให้เหลืองกรอบอีกทีหนึ่งทีนี้มาผัดเครื่องครับใส่กระเทียมเอาไปเจียวให้หอมตามด้วยหมูกรอบที่ทอดไว้นะครับปรุงรสด้วยผงชูรสน้ำตาลเกลือแล้วก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปโรยต้นหอมปิดท้ายจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับเน้นหมูไม่เน้นเครื่องนะครับปริมาณจะได้แบบนี้ทุกจานหมูกรอบคั่วพริกเกลือจานนี้ราคา 150 บาทครับต่อมาเป็นซุปเปอร์หมูตุ๋นใช้หมูส่วนคั่วตับนะครับตุ๋นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแหละครับแต่จะมาปรุงแซ่บข้างนอกอีกทีหนึ่งสไตล์ต้มซุปเปอร์ใส่น้ำตาลน้ำปลาน้ำมะนาวนะครับปรุงหม้อต่อหม้อพอแซ่บได้ที่แล้วเนี่ยก็เทใส่หม้อที่มีผักชีและใบขึ้นช่ายหอมๆโรยปิดท้ายด้วยพริกขี้หนูบุบหม้อนี้คือแซ่บเลยครับรสชาติจัดมากน้ำซุปรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มสามรสหมูตุ๋นก็นุ่มกำลังดีติดเอ็นนิดๆนะครับยิ่งเคี้ยวไปเจอความเผ็ดจากพริกลูกโดดเนี่ยยิ่งอร่อยเลยนะครับซุปเปอร์หมูตุ๋นหม้อนี้ราคา190 บาทครับต่อมาเป็นผัดหมี่ลาวเวียงครับเป็นเมนูพื้นบ้านของชาวลาวเวียงเลยนะซอสจะคล้ายๆผัดหมี่โคราชนะครับแต่เขาจะผัดจานต่อจานเหมือนสปาเกตตี้เลยใส่ถั่วงอกกุ้ยช่ายแล้วก็ใส่ไข่ปิดท้ายเกลี่ยๆให้เป็นแพผัดออกมาหน้าตาเหมือนผัดไทยนะครับรสชาติไม่ใช่ผัดไทยและไม่ใช่ผัดหมี่โคราชจะเป็นแบบออกไปทางก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณซะมากกว่านะครับคลุกทุกอย่างรวมกันแล้วก็กินได้เลยกินกับหมูยออร่อยมากนะครับราคา70 บาทต่อมาเป็นพล่ากุ้งนะครับเอากุ้งไปลวกจากนั้นก็ใส่น้ำพริกเผาน้ำมะนาวน้ำปลาชูรสน้ำตาลหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดโรยใบสะระแหน่ปิดท้ายครับรสชาติจะออกเปรี้ยวนำหอมน้ำพริกเผานิดๆกุ้งก็สุกกำลังดีกินไปพร้อมกับหอมแดงและตะไคร้นะครับอร่อยแบบโบราณโบราณดีนะครับจานนี้150 บาทต่อมาเป็นไข่ตุ๋นนะครับวิธีทำค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเริ่มจากใส่น้ำลงไปก่อนเลยปรุงรสด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาวแล้วก็ใช้ไข่ไก่5ฟองตามด้วยนมจืดเทลงไปให้ได้สัดส่วนของเขาแล้วก็ใช้เครื่องตีผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อความรวดเร็วจากนั้นก็จะเทใส่กระทะนะครับเอาไปตีในกระทะอีกทีนึงวิธีนี้เพิ่งเคยเห็นเลยนะครับตีออกมาแล้วมันจะฟูแบบนี้เลยแล้วก็เทใส่หม้อนะครับด้านล่างจะเป็นแอลกอฮอล์ปิดฝาไว้แล้วก็จุดแอลกอฮอล์ครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานรอประมาณ5นาทีเปิดออกมาก็จะได้ความฟูแบบนี้นะครับเนื้อสัมผัสจะไม่ได้นุ่มเนียนเด้งแบบไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะแต่มันจะได้อารมณ์แบบไข่ตุ๋นบ้านๆนะครับแล้วก็จะมีส้มตำด้วยนะนี่คือส้มตำปูปลาร้านะครับรสชาติแซ่บตามมาตรฐานหอมปลาร้าแล้วก็จานนี้ราคาแค่60 บาทถือว่าราคาดีเลยแหละนะครับแล้วก็รสชาติแซ่บถูกใจมากแล้วก็จะมีตำไทยไข่เค็มจานนี้70 บาทนะครับรสชาติจัดจ้านหวานเปรี้ยวไม่เผ็ดมากมีไข่เค็มมีถั่วมีกุ้งแห้งเพิ่มความนัวส้มตำก็ราคา 60-70 ประมาณนี้แหละครับของหวานที่นี่แนะนำให้ลองเป็นไอศครีมนะครับที่นี่เขาจะมีเป็นไอศครีมเจลาโต้ homemade ทำเองทุกรสชาติเลยนะครับที่กำลังปั่นอยู่นี่ก็คือไอศครีมซอเบ mix berry ครับเป็นผลไม้ล้วนไม่ผสมสารเสริมเติมแต่งใดๆเลยไอศครีมเขาก็จะมีหลากหลายรสชาติทั้งพิทาชิโอนมสดฮอกไกโดบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กมัทฉะช็อกบราวนี่ฮันนี่เลมอนแล้วก็เลมอนยูสุนะครับเครื่องดื่มก็มีหลากหลายเมนูเลยทั้งชากาแฟอิตาเลียนโซดาและก็สมูทตี้สีสันน่ากินมากราคาไม่แพงเริ่มต้นที่70 บาทนะครับแล้วก็พวกเมนูขนมเบเกอรี่ต่างๆนี่ก็ทำเอง homemade ทั้งหมดเลยนะครับที่เขากำลังทำนี่คือคาราเมลในเมนู burnt butter toast ครับพอเนยละลายได้ที่แล้วก็ใส่ขนมปัง toast ลงไปมันจะกลายเป็น toast นุ่มชุ่มฉ่ำเนยราดคาราเมลโรยอัลมอนด์สไลด์แล้วก็โปะด้วยไอศครีมนม homemade ฮอกไกโดนะครับให้ทายราคาผมบอกเลยละกันจานนี้109 บาทนะครับทุกคนราคาถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยหอมเนยมากนะครับแล้วก็กินกับไอศครีมนมฮอกไกโดเหนียวเนียนนุ่มหรือจะเพิ่มไอศครีมรสชาติอื่นก็สกู๊ปละ69 บาทเมนูนี้คือวาฟเฟิล fruity ครับเป็นวาฟเฟิล homemade โรย crumble อัลมอนด์สไลด์ราดด้วยช็อกโกแลตตกแต่งด้วยผลไม้หลากชนิดจนล้นเลยนะครับแล้วก็โปะด้วยไอศครีมช็อกโกแลตโรยบราวนี่อีกราดซอสช็อกโกแลตลงไปอีกโปะด้วยทองโอ้โหรวยมากนะครับวาฟเฟิลนุ่ม fruity ฉ่ำมากครับจานนี้ราคา 169 บาทเอง แล้วก็จะมีเค้กนะครับเป็นบราวนี่ double choc ราคา 80 บาท อันนี้ช็อกเข้มข้นเลยแหละ แล้วก็เครปเค้กคริสต์มาสนะครับราคา 90 บาท ตกแต่งสวยมากมีต้นคริสต์มาสมีซานตาคลอสราซอสฉ่ำๆจากนี้คือมูสเค้กช็อกโกแลตนะครับราคา 90 บาทสำหรับคนไม่กินแป้งนะครับมูสช็อกก็เข้มข้น มีความรู้สึกเบาไม่เลี่ยนนะครับขนมหวานคือดีเลยแหละอร่อยทุกอย่าง ไม่รู้จะบรรยายยังไงให้ทุกคนเชื่อนะครับจนกว่าจะได้มาลองเอง ร้านลาวเวียงคาเฟ่ครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 3 ทุ่ม ครัวปิด 2 ทุ่มนะครับหยุดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันจันทร์ที่เป็นวันนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดบริการตามปกตินะครับสามารถโทรจองโต๊ะหรือว่าสั่งอาหารล่วงหน้าได้รายละเอียดดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ